สำหรับคนไหนยังไม่กดติดตามช่อง Baby My Love ลืมกดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สอนหาคลิปแคทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น LINE PLAY เช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาสอนหากิ๊ฟเก่านะคะ กิ๊ฟเก่าที่เราพามาหาวันนี้นะคะ ก็ ไปดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะ ไม่เข้าใจสิ่งที่เราบอกก็ได้นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ เงินเราก็มีไม่เยอะหรอก นี่นะคะ กดเข้าไปในเพิ่มเพื่อนเลย เอ้ยลืมไปแป๊บนึงนะ เราต้องไปตรงเพิ่มเติมข้างล่างก่อน การตั้งค่า และทีนี้มันจะมีเป็น ความเป็นส่วนตัวนะ แล้วก็เข้าไปทั่วโลกเลยนะ นี่นะคะก็กดนี่นะ ค้นหาแบบเนี้ย สมมติกดนี้เราไม่ได้กดใช่ไหมแล้วก็กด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 ให้หมดนะ แล้วก็กดไปเสร็จนะ เราก็ไปที่ เพื่อนเลย แล้วก็ไปค้นหาได้เลยนะ นี่นะคะก็ใส่ชื่อลงไป จะเอาชื่อไหนก็ได้นะ ก็เราไปดูชื่อกันเลย แป๊บนึงหาอยู่ ก็ ของเงียบไปแป๊บนึงนะ นี่นะคะ คนนี้นะคะ นี่นะ คนนี้ ไปที่ของขวัญเลย นี่นะคะคือกิ๊ฟเก่าของเรานะคะ ก็ไปดูราคาเลย ราคาแค่ 2,000 บาทเองนะคะ ค่ะ เราก็จะไปดูอันต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดแมวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ๊ฟเก่าเหมือนกันนะคะ มัน3 มา 4เรามีเงินแค่นิดเดียว เราก็จะเอาเป็น มงกุฎเลยนะ คือเราเป็น VIP Platinum แล้วนะคะ แล้วก็ไปดูชื่อต่อไปเลยนะ ไปดูชื่อต่อไปเลยV C C H A R Y นี่นะคะ คนนี้นะ ก็กดเข้าไป ก็กดไปที่ของขวัญก็จะเป็นชุดแต่งงานกิ๊ฟเก่าด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นี้ชุดแต่งงานกิ๊ฟเก่านะคะ ชุดแต่งงานกิ๊ฟเก่าก็จะเป็นสีเทาสีขาวเองนะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ นี่นะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ นะคะ ก็ดูสูตรเราได้เลยนะ ต่อไปก็ไปดูคนต่อไปเลยนะคะ ไปดูคนต่อไปเลยก็อาจไปดูคนนี้นะ นี่นะคะ คนนี้เลย คนนี้นะคะ คุณหมีเองนะคะ ก็กดเข้าไปของขวัญ นี่นะคะก็จะเป็นกิ๊ฟเก่าเลยนี่ เพื่อนๆอาจจะเห็นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกิ๊ฟเก่าเหมือนกันนะคะ ก็ไปดูกันต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ที่เราจะมานี่ก็จะเป็น CATZA นะคะ ไปเลย คนเกือบคนสุดท้ายเลย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอประทานอภัยนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นคนนี้เลย มีคนเดียวในนี้เลย เป็นเดเล CATZA นะ ก็ไปดูเลย นี่นะคะก็จะคลิปคือกิ๊ฟเก่านะคะ อันนี้ก็กิ๊ฟเก่านะคะ เป็นแหวนแต่งงาน อันนี้ก็กิ๊ฟเก่านะคะ เป็นอ่างน้ำค่ะ ก็ไปดูอันต่อไปเลย ไปดูของรหัสอวตาร นี่นะคะ ก็ไปดูคนนี้เลย นี่นะ คนนี้กิ๊ฟเก่าคือแบบดีมากเลย นี่นะคะก็จะเป็นสมุด Harry Potter นะคะ ก็ Harry Potter นี่ก็คือแบบดีมากเลยอะคือแบบราคาก็ถูกนะ ดู 10 แคทเอง ค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะมารีวิว ตัวเราด้วยว่าชื่ออะไร คือไม่ได้ชื่อตอแหลนะ คือชื่อ My X นี่นะ เพื่อนๆแอดเรามาได้นะ ส่งหัวใจให้ด้วยนะ ค่ะ เราก็จะพาไปดูเสื้อผ้าของเราเลยนะคะ ก็ไปดูเสื้อผ้าเลย ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่นะคะก็คือทรงผมเรา ก็ไม่ได้กดอะไรให้ดูนะ ก็จะเป็นชุดนะคะ ชุดหมีก็ได้ครบเซตแล้ว ชุดเสื้ออะไรแบบนี้ก็มีนิดเดียวไอชุดกระโปรงอะไรแบบนี้เยอะ กระโปรงเยอะ กระโปรงไม่เยอะหรอก นี่นะคะ ก็รองเท้าก็ไม่มีเท่าไหร่หรอก มีนิดเดียว อันนี้เราได้นะ เราส่งให้น้องเรา อันนี้เราสุ่มกาชา VIP นะ อันนี้ก็จะเป็นจากนักเรียนนี่แหละ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะ